ตีไข่
คือในที่สุดพวกคุณเป็นหญิงใจบุญ หนึ่งคะแนนที่ทัดได้ไปเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีคะแนน1-5 เกมต่อไปพวกที่แต่งหน้ามาและไม่ลงแบบรองพื้นดีๆเกมหน้ามีหลุดแน่นอนตอบปุ๊บยิงปั๊บเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ซุปตาหน้าสลับนะครับเกมนี้โอ้โหมันมากๆเลยนะครับโอ้โหลูกหน้าสลับกันไปสลับกันมาทีมผมได้ช่วยกันเต็มที่แล้วนะฮะแต่แหมเราตามเขาไปตั้ง
คำใหญ่มาก
5-1 เนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงครับเกมหน้านะฮะเราเอาคืนแน่ๆเกมหน้าเราสู้แน่ๆและตามให้ทันแน่ๆครับ
มีแฟนทำไม่ให้
2 สัปดาห์ที่ผ่านมากับ 6 ผลงาน masterpiece